สวัสดีจ้า มาพบกับรัตน์จ๋าพาแซ่บจ้า มื้อนี้พามากินแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่จ้ะ ใส่ไก่ตอนไก่และน่องไก่ หน่อไม้ส้มเฮ็ดใหม่ๆเด้อจ้ะแซ่บๆกรอบๆนี่จ้ะ โอ้ มาจ้าแซ่บๆนำกันซิมน้ำกัน อืม แซ่บหลาย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อืม อร่อยมาก มาเลยจ้ากินข้าวนำกัน เพื่อนๆทุกคนกินข้าวนะคะ คำยังไง ฝนตกเสมอเสมอจ้ะ ตกทุกวัน คำใหญ่ๆจ้ะ อืม หน่อไม้ส้มไหม ขุนแผน มาจ้ะลูกน้อง <laughs> ฮ้องว่าจ้าอยากเข้าบ้าน ถึงเวลาก็อยากเข้าบ้านค่ะ เอาไปปล่อย